ครับสวัสดีครับ
ไร่สัก
ครับสวัสดีครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามคลิป tana on tour นะครับสำหรับ คลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆสมาชิกมา มาดูการปลูก เเลมอนนะครับปลูกเลมอน
เมลอนเมลอน
เมล่อนนะครับเนาะเมล่อนครับผมอยู่อยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับพอดี
แตง
แปลงนี้หรือว่าไร่นี้สวนนี้ก็เพิ่งเพิ่งปลูกใหม่ๆนะครับ พอดีผมมาอยู่กับเจ้าของพอดีเนาะใช่ไหมครับ
ครับ
ครับอยากอยากทราบชื่อนะครับว่า
สวัสดีครับผมสมชายจันทิราครับ
ครับ สมชายจันทิราคนวังสะพุงเนาะอ๋อครับผมก็คนวังสะพุงเหมือนกันเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูได้ไหมครับ
คนวังสะพุงนี่แหละครับ ครับคนวังสะพุงนี่เอง อาเชิญ เชิญครับเชิญครับ
อ๋อเดี๋ยวเราลองเข้ามาดู วิธีการปลูกเมล่อนของคุณสมชายนะครับ ว่าจะมีวิธีการยังไงแล้ว ถ้าถ้าอย่างอย่างผมสนใจที่จะปลูกนี่เราจะมีขั้นตอนเริ่มต้นในการปลูกยังไงอะไรประมาณนี้แหละครับผม
ครับ
เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูเราเราดูไปก่อนเนาะครับดูเป็นความรู้
ก็เดี๋ยวก็ดูไปก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้อง
โรงเรือนห้องปลอดเชื้อ
ห้องโรงเรือนนี่ห้องปลอดเชื้อเลยใช่ไหมครับอ๋อครับครับ
ครับปลอดเชื้อครับปลอดเชื้อก่อนเข้าก็ต้องมีเดี๋ยวฉีด
ครับผมโอเคแล้วก็เราต้อง
ฉีด ครับ
ฆ่าเชื้อนะครับเนาะ
ครับ
โอเคฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปได้นะครับ โอ้นี่เป็นห้องปลอดเชื้อนะครับ แสดงว่าทำอย่างดีมากเลยนะครับ
แปลงนี้เริ่ม เริ่มตัดแล้วก็เลยเราเราต้องทำการรื้อแปลงแล้วก็
อืม
ทำความสะอาดแปลงฆ่าเชื้อนะครับเพิ่มปุ๋ยเพิ่มอะไรครับ
อืมใช่ไหมครับ โอ้
ความสะอาดให้เรียบร้อยช่วงนี้ก็เราก็เริ่มตัดไปเรื่อยๆ นะครับแล้วเราจะลงใหม่ตัวนี้จะเริ่มลงใหม่ครับ
อืมครับครับ อันนี้ก็นี่แหละครับผมอันนี้จะเป็นเมล่อนเนาะ
ครับเมลอนครับ
เมล่อนนี่เป็นพืชตระกูลไหนเป็นตระกูลแตงใช่ไหมครับอ๋อครับเป็นพืชตระกูลแตงนะครับ
แตงครับแตงครับ
อันนี้ผมอยากถามอันนี้แปลงนี้นี่เราจำกัดไหมครับว่าจะต้องยาวเท่าไหร่หรือว่ากว้างเท่าไหร่อันนี้ไม่จำกัดเนาะ
ไม่ไม่จำกัดครับไม่จำกัดครับ มันอยู่ที่โรงเรือนครับ
อ๋อแล้วอันนี้ก็คือเป็นการเตรียมแปลงเรียบร้อยแล้วใช่
ครับเตรียมแปลงครับ
อ๋ออันนี้ก็ทำไว้เพื่อตัวนี้นี่
เพื่อจะปลูกช่วงต่อไป
ใช่ไหมครับ
สำหรับแขวนลูกครับ ตัวนี้แขวนลูก
อ๋ออันนี้แขวนลูกเนาะ
แขวนลูกข้างบนก็แขวนต้น
อ๋อ
แขวนต้น
ปลูกนี่เราปลูกโดยใช้เมล็ดพันธุ์ใช่ไหมครับ
ใช้เมล็ดพันธุ์ครับแล้วก็เราก็มาเพาะเพาะ
อืมคือ อ๋อก็คือเรานำเมล็ดพันธุ์ที่เราซื้อหรือว่าเราเรามีแล้วก็เอานำมาเพาะเนาะ
ครับ สั่งมาครับ เพาะเพาะต้นกล้าก่อน
แล้วถ้าถ้ามีคนสนใจนี่เราจะไปหาเมล็ดพันธุ์ที่ไหนหรือว่ามาติดต่อที่นี่ได้ไหมครับ
มาติดต่อที่นี่เลยครับ มาคุยที่นี่เลยครับ
อ๋อแสดงว่าที่นี่นี่มีเมล็ดพันธุ์จำหน่ายด้วยใช่ไหมครับ
ครับได้ครับมีครับ
แล้วก็แนะนำการปลูกด้วยเนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ ครับครับแล้วอายุการเก็บเกี่ยวนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
อ่าหลังจากติดลูกก็สี่สิบห้าวันถึงห้าสิบวันครับ
อ๋อสี่สิบห้าวันก็ปลูกได้ตลอดปีไหมครับหรือว่ายังไงครับ
ห้าสิบวัน ตลอดปีครับ ตลอดปีหมุนเวียนได้หมุนเวียนได้
อืม แล้วแสงแดดนี่แสงร่มรื่นหรือว่ายังไงครับหรือว่า
แสงแดด ก็ชอบแสงแดดครับ ชอบแสงแดดครับ
ชอบแสงแดดเนาะ
ชอบแสงแดด
อืม
ชอบแสง
ครับ
ตัวนี้กำลังเริ่มตัด
ถ้าเดี๋ยวผมถามอีกนิดนึงคือถ้าตรงนี้นี่ถ้าเราเราใช้เป็นเป็นอย่างอื่นแทนได้ไหมหรือว่ายังไง
ตะข่าย ตะข่ายตะข่ายตะข่ายตัวนี้ต้องใช้ตะข่ายเขียวรู้สึกมันจะความถี่มันจะไม่พอ
ตาข่ายเขียว อ๋อใช่ไหมครับ
มันละครับตะข่ายเขียวเนี่ย
อื
ความความถี่ของตะข่ายนี่จะไม่พอ
ม อืม
ตัวนี้ความถี่มันถึงสี่สิบครับเล็กมาก
จะเล็ก อ๋อก็คือจะเน้นตัวนี้เป็นมาตรฐานของการปลูกเลมอนอ๋อครับตัวนี้ก็ทำเป็นโครงเหล็กนะไม่ยากเนาะ
ครับ ใช่ใช่ เล็กครับ ก็ตัวนี้ก็ข้างบนครับ
อันนี้ทำเป็นโครงเหล็กแล้วก็เราเราต้องการจำนวนกี่แปลงก็ได้เลยนะครับเนาะ
ครับโครงเหล็ก ครับได้ครับ แสดงมาตรฐานเฮ้าหนึ่งนี่ก็จะประมาณที่หกเมตรนะครับ
อืม
ความกว้างของมันเพราะว่า อ่าพลาสติกข้างบนนี่ครับ มันจะเป็นมาตรฐานที่หกเมตร
อืมก็คือทำตามพลาสติก
ครับมาตรฐานแรงที่หกเมตรครับ
อ๋อ
ตามพลาสติกแล้วก็ความสูงนี่ก็ตามตามมุ้งนี่ครับที่สามเมตร
อืม เดี๋ยวถ้างั้นเชิญเข้าไปดู
เพิ่งตัด
ครับอันนี้อันนี้ก็เป็นเลมอนเนาะ
เมลเมลอน
อันนี้เพิ่งตัดอ๋อเมล่อนเนาะผมอ๋อครับผมก็บ้านนอกเนาะก็ไม่ค่อย
เมลอน เมลอน เสียง
อันนี้ตลาดนี่เราส่งไหนครับ
ตอนนี้ผมส่งตามเฟซแล้วก็ไลน์กลุ่ม
อ๋อส่งตามเฟซตามไลน์กลุ่มใช่ไหมครับ
ตามเฟซ ครับครับ ตลาดตอนนี้ยังไม่ได้วางที่ไหน
อ๋อถ้ามีคนของผมก็สมาชิกเยอะนะเฟซก็เยอะครับไลน์ก็เยอะมากเลยแล้วก็กลุ่มก็เยอะอันนี้ถ้าสนใจนี่มีเบอร์โทรติดต่อไหม
ยังไม่ได้วาง ยังไม่ได้วาง โอเคโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ ครับ มีครับมีครับ
มีเบอร์อะไรครับเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นที่หน้าจอให้เบอร์อะไร
อ่า ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ครับ
สองหกห้า
สองหกห้า
สี่หนึ่งหนึ่งเก้า
สี่หนึ่งหนึ่งเก้าคือเอาไปขายส่งได้มารับไปขายส่งได้รับไปทานได้
ครับสมชาย ก็ได้ได้ครับไม่เป็นไร ได้ได้
แวะมาท่องเที่ยวได้เนาะอ๋อแวะมาดูงานได้อ๋อครับครับเดี๋ยว
ได้ครับได้ครับ เชิญครับเชิญครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูต้นที่มันผลผลิตแล้วเนาะ
ครับ อันนี้ลูกน้องก็เริ่มตัดกันแล้ว
อันเออครับอันนี้ก็คือดิน
ใช้หน้าดินก่อน แล้วก็ผสม
อันนี้ดินนี่ก็คือเราเอามาเทต่างหากหรือว่าเราเราไถจากไถจากดินเดิม
ครับครับหน้าดินหน้าดิน ครับดินเดิมก็ได้ครับ
เอาไถจากดินเดิมแล้วเราก็
ครับ
ไถตัวนี้ต้องไม่ต้องการความลึกเท่าไหร่เนาะ
ครับไม่ครับประมาณยี่สิบเซนครับ
อืม ปุ๋ยที่เราใส่นี่มีมีปุ๋ยอะไรไหมเป็นสูตร
ยี่สิบเซน ก็ส่วนมากเดี๋ยวนี้เขาเน้นอินทรีย์ก็ผมก็ใช้ อ่าปุ๋ย ปุ๋ยชีวภาพก็ขี้วัวขี้ควายครับใส่ลงไปครับ
ปุ๋ยชีวภาพอืมก็เป็นปุ๋ยชีวภาพแล้วก็อันตัวนี้จะเป็นปูนขาวฆ่าเชื้อใช่ไหมครับอ๋อ
ขี้วัวขี้ควาย ครับครับเชื้อครับตอนนี้ฆ่าเชื้อปูนขาวฆ่าเชื้อแล้วก็
เดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูต้นการเก็บผลผลิตนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างเมล่อนนะครับเนาะ
กำลังรอแล้ว
ครับอันนี้ก็เป็น นี่ครับก็คืออันนี้ก็คือเก็บแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองร่วมกับพนักงานฝ่ายปกครองจังหวัด
ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆสมาชิกมาดูสวนเมล่อนอยู่ที่อำเภอวังสะพุงนะครับ เป็นการปลูกสวนเมล่อนโอ้ถือว่าผมว่าลูกใหญ่มากเลยนะครับ ตรงนี้
ครับ ชุดชุดนี้มันคนละพันธุ์กันนะครับ
อันนี้คนละพันธุ์ใช่ไหมครับอ๋อแสดงว่ามีหลายพันธุ์เนาะ
ใช่ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นตัวนี้สีสีอ่าสีส้มสีเหลือง
อืม
ตัวนี้จะเป็นสีเขียว
ใช่ไหมครับ
มันมีสองพันครับ เดี๋ยวไปถ่ายรูปที่เราผ่าให้ดูก็ได้
ครับอืมอันนี้ก็คือเราปลูกทำพันธุ์เนาะ
คำถามสายพันธุ์นะครับ
อันนี้เราเราคลุมเพื่ออะไรครับตรงนี้
พวกนี้คุมความชื้นแล้วก็คุมหญ้า
อ๋อคลุมความชื้นและคลุมหญ้าเนาะ
ครับ
ผมว่าในนี้หญ้าคงไม่มีแล้วครับเนาะ
ครับครับซื้อครับ
แล้วน้ำนี่มันมาจากไหนครับ
ผมวางท่อครับ มันจะมีท่อ วางระบบท่อน้ำ
อ๋อมันท่อก็คืออ๋อตรงนั้นโอ้ครับครับครับมีท่อน้ำเรียบร้อยโอ้นี่ลูกใหญ่
มีท่อน้ำครับมีท่อน้ำครับชุดนี้ก็ ลูกนี้ลูกใหญ่ครับ
ลูกใหญ่มากเลยครับอันนี้ถือว่ามาตรฐานเลยนะครับ
ครับมาตรฐานชุดชุดนี้มาตรฐานมาก บางทีผลผลิตเราก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สมมุติปลูกพันต้นเนี่ยเราก็ได้ประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม เผื่อด้วยเนาะครับอ๋อ
ครับเผื่อครับ มันมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างลูกอย่างนี้มันก็เล็กกระเทียบกับไซส์ตัวนี้มันก็
ถ้าถ้าลักษณะนี้ขายนี่ขายยังไงครับขออนุญาตถามถ้า
ครับ ตัวนี้ผมขายกิโลละหนึ่งร้อยบาทครับที่สวนครับ
กิโลละหนึ่งร้อยเนาะอืมอันนี้ขายหน้าสวนเลยเนาะอ๋อครับกิโลละหนึ่งร้อยเลยนะครับลูกหนึ่งนี่ถึงโลไหมหรือว่ายังไง
ครับ ครับครับหน้าสวน โลขึ้นครับ กิโลโลหนึ่งโลสองถึงโลเจ็ดโลแปดนี่ครับ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะ
อืม ใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นเนื้อเขียวของผมที่ปลูก
อืมเดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับก็เป็นวิธีการเก็บ อันนี้คืออายุกี่เดือนอันนี้ที่ปลูกตั้งแต่เริ่มปลูก
เก็บแล้วครับ ตัวนี้ อ่าอายุมันเจ็ดสิบห้าวันครับ
อ๋อครับ
ก็เผื่อเหลือเผื่ออะไรหน่อยครับ เพราะว่ามันช่วงแสงแดดแล้วก็ช่วงอากาศเย็นมันก็จะยาวนิดหนึ่งถ้าหน้าแล้งอากาศร้อนมันก็จะเร็ว
การปลูกนี่เราปลูกห่างไหมครับการใช้เมล็ดการอะไรเนี่ย
ครับ ก็มีระยะของมันอยู่ครับ
ก็คือมีระยะปลูก
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเซนต่อต้น
ยี่สิบห้าสามสิบแล้วต่อหลุมนี่ใช้กี่เมล็ดครับ
ครับ เมล็ดเดียวก็ต้นเดียวที่เราเพาะแล้วเราเป็นต้นกล้าแล้วครับเป็นหม้อมา
เมล็ดเดียว อ๋อเราเพาะแล้วเนาะเอาต้นกล้าแล้วอืมอ๋อครับครับ
ครับเป็นต้นกล้าที่ลง
เดี๋ยวขอถ้างั้นเดี๋ยวผมขอไปดู
เราดูแปลงที่กำลัง
ครับครับได้
เรียบร้อย
ครับโอ้ตรงด้านขวามือผมนี่เป็นโฮมโฮมสเตย์ด้วยนะครับเนี่ยโอ้โฮมสเตย์นี่คือเราสามารถมาพักได้เลยใช่ไหมครับโอ้เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวผมจะมาพัก
ได้ครับได้ <laughs> ได้
นี่โฮมสเตย์สวยงามมากนะครับ
อันนี้ด้านหลัง
อันนี้ด้านหลังใช่ไหมครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปขอขึ้นไปดูโฮมสเตย์ด้วยนะครับโอ้ตรงนี้น่าจะทำเป็นที่ที่
fishing
ใช่ครับนี่โอ้โหสุดยอดเลยถ้าทำเป็นที่ fishing นะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดู
ระบบน้ำ
เลมอนอันนี้อันนี้เป็นระบบน้ำใช่ไหมครับโอ้
ตรงนี้ระบบน้ำครับ ระบบน้ำก็เป็นปั๊มนะครับ ก็ปั๊มน้ำธรรมดาเรา
น่าสนใจมากเลยนะครับ
เราทำไม่ไฮโซเท่าไหร่
อืมโอ้นี่สุดยอดแล้วครับอืม
ก็มีถังพักน้ำแล้วก็ทำความสะอาดน้ำมีกรอง แล้วก็มีที่สำหรับใส่ปุ๋ย
อืม
ใส่ปุ๋ยใส่ยาก็ตรงนี้ครับ เราเปิดปั๊มตามวาล์วตามตามแปลงครับ ตามแปลงตอะไรของแปลง
อืม ก็เราเราแยกเอ่อเราแยกไปแล้วเนาะ
ครับแยกแยกแปลงแยกถังครับได้ครับ
อืมแยกแปลงแยกถังอ๋อ
ก็อย่างนี้นิดหน่อย
อันนี้คือระบบน้ำเนาะก็คือเราจะต้องให้น้ำสม่ำเสมอเนาะ
ก็มาดู ครับ ระบบน้ำ ใช่ครับ
อ๋อครับอันนี้สุดยอด
ปุ๋ยยางก็ใส่
น้ำแล้วเราก็จะมีปุ๋ยนะครับอันนี้
ปุ๋ยยาง
อันนี้ก็เป็นปุ๋ยนะครับ
ครับปุ๋ยสูตรไอ้พวกแตงธรรมดา
เออ เออสูตรเร่งผลเร่งอะไรโอเคครับ
ไม่ต้องโฆษณา <laughs> ปุ๋ยธรรมดาครับ เอ็น พี เค ธรรมดานี่แปลงนี้แปลงนี้ตรงนี้ก็น่าจะกุมภา
อันนี้ก็เพิ่งทำเสร็จกุมภาใช่ไหมครับ
ครับน่าจะ
เดี๋ยวเราละครับไปชมแปลงอันนี้จะเป็นแปลงแปลงปลูกที่สามเนาะ
ครับ
หนึ่งสองสามแปลงกับนี้นะครับ
อันนี้ยังอันนี้ประมาณ สามสิบวันนะครับตอนนี้สามสิบวัน
ใกล้เลยนะครับเพราะว่าปกติห้าสิบวันเนาะ
สามสิบวันครับ
ปกตินี่จะห้าสิบวันใช่ไหมครับ
ครับ
สี่สิบห้าสิบวันเนาะ อืมครับ ก็ถือว่าหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ครับ
แต่แปลงนี้ค่อนข้างเล็กแต่ว่าผมว่าจะมีใหญ่มีเล็กสลับกันนะครับ
ยาว ยาว ยาวเท่ากันครับเท่ากันกับแปลงข้างหน้าเพราะว่าผมทำยาว
ใช่ไหมครับจะอืม
พลาสติกพวกนี้มันจะยาวถึงห้าสิบเมตรนะครับแปลง
อืม
แล้วเรา
โอ้สวยงามมากเลยครับแปลงเลมอนนะครับเนาะ โอ้เมล่อนอีกแล้วครับผมโอ้โหพูดผิดอีกแล้วครับ <laughs> เมล่อนนะครับผมนี่โอ้ครับ
เชิญขึ้นเลยเชิญเลยนะครับ
ครับโอ้โหนี่ ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ นี่แต่ละลูกนี่สวยงามมากถ้าออกออกลูกมาเราต้องได้มาตัดแต่งใบด้วยใช่ไหมครับ
ครับก็ตะแตง
หลังจาก อ๋อหลังจากที่เราตัดแต่งแล้วก็
นิดหน่อย
เราก็มามาแขวนเนาะ
ครับแขวน
มาแขวนลูก
ตัดแต่งกิ่งแล้วก็ พวกแหนงพวกต้นพวก
อืมนี่ไงครับ
พวกพวกนี้ไม่เอาครับพวกนี้มันเลยแล้วครับเรามีลูกหนึ่งแล้ว
อันนี้ใช่ไหมครับอ๋อถ้าเรามีลูกหนึ่งแล้วเราจะไม่เอาตรงนี้เลยใช่ไหมครับอ๋อก็คือเอาต้นละลูก
ไม่เอาครับไม่เอาครับ เอาลูกต้นละลูกครับต้นละหนึ่งลูกพวกนี้มันขึ้นมาเกิน
อ๋อ ต้นละหนึ่งลูกนะครับ
ต้นนี้มันใช้ไม่ได้เราตัดทิ้ง
ก็คืออ๋อ
พวกนี้ต้องเด็ดทิ้งนะเนี่ย
อันนี้ต้องตัดทิ้งเลยเนาะอ๋อนี่ไงครับก็คือเราไม่โลภนะครับ
ไม่เอา ไม่ใช้ไม่รอ
คือต้องการให้แบบว่า ให้ต้นที่ผลผลผลิตออกมานั้นให้มันเจริญเติบโตดีที่สุดนะครับผม
ครับ
อันนี้อันนี้พันธุ์อะไรครับมีกี่พันธุ์นะครับที่ปลูกนะครับผมเนี่ย
ตรงนี้มีอยู่ตรงนี้ใช้พันเดียวก่อนครับ เอฟสองเอฟ
พันธุ์เดียวก่อนเนาะ
สอง ซันหนึ่งครับ
เอฟ สอง ซันหนึ่งใช่ไหมครับอืมครับ
ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับยังไงผมต้องขอขอบคุณคุณอะไรนะ
สมชายครับ
คุณสมชายนะครับจันทิล่าเนาะครับนามสกุลนี้ก็คุ้นๆนะครับผมก็อยู่วังสะพุงนี่แหละครับผมผมก็อยู่ร้านยุทธนาโทรทัศน์คอมพิวเตอร์ใกล้ๆ
วังสะพุงเรา อ๋อครับครับ
ที่พาเรามาดูสวนเลมอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะไปดูที่โฮมสเตย์อีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ ครับผมขอบพระคุณมากนะครับเดี๋ยวเราไปที่โฮมสเตย์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับของคุณสมชาย ก็คือ เดี๋ยวครับได้เลยครับครับเดี๋ยวเรามาดูโฮมสเตย์นะครับนี่สนใจมากเลยครับผม แต่จริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ไปพักอันนี้มีปลาไหมครับตรงนี้มีปลาไหม
นี่ครับ
อ๋ออันนี้ลงปลาอะไรครับ
น้ำลง ปลานิลไว้กินยังไม่ได้ทำเป็นกิจลักษณะ
อืมโอ้อย่างนี้นี่ผมว่าเป็นเศรษฐกิจ
ธรรมชาติ
ผมว่าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงภายในบ้านได้เลยนะครับเนาะ
ครับ
โอ้นี่เบ็ดเสร็จเลยนะครับทั้งปลาก็เลี้ยงไว้ในนี้แล้วก็มีโฮมสเตย์เรามาดูตรงนี้ อ๋อตรงนี้เดี๋ยวผมขอดูตรงเลมอนตรงนี้อันนี้จะเป็นเป็นสินค้าโชว์เนาะ
ครับ ครับที่ตัดแล้วครับครับครับที่ตัด
โอ้สินค้าโชว์นะครับใช่ไหมครับอ๋ออันนี้ก็ถือว่าไม่เล็กนะครับเนาะ
มันมีลูกน้อยลูกใหญ่ครับมีลูกน้อยลูกใหญ่
ถือว่าใหญ่นะครับนี่
อืม
อันนี้ก็คือโลละร้อยร้อยร้อยยี่สิบเนาะ
ครับครับ ครับ
อ๋ออันนี้ก็ถ้าเป็นลูกเล็กก็คงจะได้หลายลูกแต่ถ้ามันเล็กอย่างนี้มันสุกหรือยังครับเนี่ย
<laughs> สุกครับสุกครับครับอายุได้แล้วครับแก่แล้วครับแล้วทีนี้เราจะ
สุกใช่ไหมครับอ๋อ อ๋อ
ทิ้งไว้บ่มให้มันมันงอมนิดนึงก็มันก็จะนิ่มขึ้นครับแต่ถ้าสดๆก็หวานกรอบ
อืม ใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> อร่อยอร่อย
ผมก็ฟันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะทานก็ไม่ยาก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวชิมชิมเดี๋ยว
ครับอ๋อไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวมาขอครับ เดี๋ยวเปิดให้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูโฮมเดี๋ยวผมอยากทราบว่าเอ่อความแตกต่างระหว่างโฮมสเตย์กับรีสอร์ทนี่เป็นยังไงครับ
นี่ผมก็ไม่มั่นใจ
ถ้าโฮมสเตย์นี่เป็นยังไงที่สักครู่นี้ก็คือเรามาเที่ยวกิน
<laughs> วิถีใช่เที่ยวกิน
มากินอยู่มามามากินอยู่กับเจ้าของเลยใช่ไหมครับอ๋อก็คือถ้าเป็นโฮมสเตย์ก็คือ
ใช่ใช่กินอยู่ใช่ใช่ครับกินอยู่เขาก็มีเรื่อง กินอยู่
เราก็มาคลุกคลีตีโมงกับเจ้าของด้วยแล้วก็เรามาดูงานเรามาดูอะไรอะไรอะไรประมาณนี้เนาะอ๋อ
กินอยู่ ครับอ่ากินกัน แล้วก็ไปเที่ยวไปอะไรเหมือนเหมือนเจ้าของบ้านคนหนึ่ง
อ๋อถ้าเป็นโฮมสเตย์นี่ก็คือเหมือนเจ้าของบ้านคนหนึ่งที่มาพักใช่ไหมครับ
<laughs> ครับครับใช่ครับมีอะไรครับ
อ๋ออันนี้เป็นรายวันเนาะ
ครับ
อ๋ออันนี้โฮมสเตย์ของพี่นี่แพงไหมวันวันหนึ่งครับ อ่าเผื่อเผื่อจะมีสมาชิกมาสนใจอยากจะทราบราคาอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ตอนนี้ <laughs> เพิ่งทำครับเดี๋ยว
เพิ่งทำใช่ไหม
ครับเพิ่งทำอะ
ปกติที่อื่นนี่เขาแพงไหมครับ
ไม่ทราบเหมือนกันผมไม่ไม่เคยไปดู
ใช่ไหมครับอ๋อสามน่าจะเกินสามร้อยเนาะต่อวันเนาะ
ครับสามร้อยครับ
หรือว่าสาม
ครับคิด ก็ไม่คิดก็คิดเป็นบุคคล
สามร้อยนี่รวมค่าอาหารค่าอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ครับต้องค่าอาหารด้วยครับ
อื มครับโอ้น่าสนใจนะครับเนาะ อันนี้ก็คือจะมีบ้านเป็นหลังเป็นหลังเลยนะครับเนาะโอ้ผมว่าโอ้สุดยอดมากเลยครับวังสะพุงมีอย่างนี้นี่ผม
ครับหลังหนึ่ง
ผมเห็นแล้วผมว่าสุดยอดจริงๆครับนี่โอ้โหบรรยากาศ โอ้โหนี่
ปิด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 เอาเดี๋ยวมา
มีเป็ดมีอะไรนะครับโอ้เป็น เป็นความคิดที่เลิศหรูมากครับสำหรับ tana on tour ที่ทำกิจการลักษณะนี้นะครับเป็นอะไรที่แบบอืม
เดี๋ยวผมเอากุญแจเปิดห้องหลังที่ดู
โอ้นี่สุดยอดครับอันนี้เป็นโฮมสเตย์ของคุณสมชายนะครับ สำหรับสมาชิกที่ต้องการจะมาท่องเที่ยวนะครับโอ้โห นี่ผมไม่อยากพูดเลยครับโฮมสเตย์นี่มันมันสุดๆจริงๆได้ feel มากครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ก็วันนี้ก็พาเพื่อนสมาชิกมาดูสวนเลมอน
เห็นแล้ว
ของคุณเมลอนอีกแล้วนะครับผิดอีกแล้วนะครับ <laughs> พูดผิดบ่อยมากเลยครับของคุณสมชายนะครับ แล้วก็มาดูโฮมสเตย์นะครับเนาะ
ครับ
อันนี้จะเป็นโฮมสเตย์ที่วังสะพุงเลยนะครับโอ้มีเรือนอรุณนะครับมี
มีอะไร
โอ้โหสุดยอดอันนี้เข้าไปดูข้างในได้ไหมครับโอ้ข้างล่างนี่ถ้าถ้ามีปลาลอยเนาะ
ได้ครับได้ มีครับ
โอ้โหนี่ข้างล่างนี่เพื่อนๆดูดิมีปลาด้วยนะครับเนี่ยมีจะมีปลาว่ายแล้ว อันนี้แต่ว่าตรงจุดนี้คงคงจะตกไม่ได้เนาะ
ได้ครับ
ใช่ไหมครับโอ้มีเรือด้วยนะครับนี่เดี๋ยวผมขอดูตรงนี้นี่ก็คือมานั่งจุดนี้ก็เป็นจุดนั่งพักใช่ไหมครับแล้วก็
ธรรมชาติ ครับครับ
มีเรือด้วยนะครับนี่โอ้โหนี่ สามารถเราสามารถนั่งเรือไปได้นะครับโอ้โห
เอาเอามาเห็นเรื่องเห็น
เป็นแนวความคิดที่สุดยอดจริงๆครับ
เยี่ยมเยี่ยม
นี่ครับผม ครับก็เป็นอยู่ตรงนี้จะเป็นจุดนี้จะอยู่ เพื่อนๆสมาชิกมาทาง
ครับ
ภูเรือเข้ามาหรือว่าจากเชียงคานเข้ามาแวะโฮมสเตย์แห่งนี้แวะสวนเลมอนเมล่อนแห่งนี้นะครับก็ เข้ามาตรงซอยข้าง เจ้าสัวนะครับตรงข้างเจ้าสัวตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้สวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวผมว่า น่าจะมาพักสักวันหนึ่งอยู่นะครับถึงแม้ใกล้ๆก็ตามที มีปลาด้วยนะครับตรงนี้มีปลาด้วยครับผม อืมตรงนี้นี่สุดยอดเลยนะครับนี่ไม่อยากพูดโอ้โหหลังนี้นี่โอ้โหผม อยากได้จริงๆเลยนะครับเนี่ยอยากอยากได้จริงๆเลยอยากมาอยู่นี่โอ้โหนี่กิจการแบบนี้นี่ผมชอบมากเลยนะครับอย่างนี้แหละ โดนใจผมมากเลย อืม อันนี้จะเป็นเรือนพักนะครับ โอ้เรือนพักนี่ โอ้โหผมขออนุญาตโอ้มีถอดรองเท้าด้วยครับโอ้โหนี่ถ้าเรามาเป็นคู่นี่ได้เลยใช่ไหมครับอย่างนี้โอ้นี่คือ
ได้ครับสองคู่ก็ได้
เน้นมาเป็นคู่เลยนะครับนี่ได้ด้านหลังนี่จะเป็นสวนเลมอนที่เราเข้าไปดูนะครับ โอ้ สวยงามมากนะครับไม้เนี่ยการทำไม้นี่ก็เป็นเหลือเป็นหลังไม้แต่ว่า
ธรรมชาติวินเทจธรรมชาติไม้เก่า
ธรรมชาติไม้เก่าเลยนะครับแล้วก็เป็น modern เลยนะครับในข้างไฟ สังเกตหลอดฟืนหลอดไฟนะครับอืมนี่ สุดยอดเลยนะครับโอ้โหนี่ตื่นเช้ามามานั่งจิบกาแฟนะครับ โอ้โหนี่ผมไม่อยากพูดเลย ข้างในนี่มันมันสุดยอดจริงๆครับโอ้โหมันได้ feel มากเลยครับเนี่ย ดูการออกแบบนะครับแบบ มันแบบว่าเรามาอีกโลกแห่งความฝันที่ว่าสิ่งที่เราต้องการจริงๆเลยนะครับสำหรับ อันนี้พักเราเราหลังหนึ่งนี่เราพักได้กี่คน
ครับ สี่คนครับ
จำกัดไหมครับหรือว่าอ๋อ
ไม่จำกัดครับไม่ซีเรียสครับกันเองสบาย
หนึ่งครอบครัวนี่คุณมาเลยคุณจองไปหนึ่งหลังใช่ไหมครับ
เป็นครอบครัวมาได้เลยครับได้ครับเป็นหลักเลย
โอ้แล้วไม่แพงนะสามร้อยเนี่ยผมครับอันนี้
นี่ครับเชิญห้องน้ำ
โอ้โหนี่ ดูซะก่อนครับนี่โอ้โหนี่ผมแบบผมมาเนี่ยผมทึ่งผมชอบมากเลยจริงๆผมก็ไม่ค่อยได้เดินทางเท่าไหร่ แต่ว่ามาดูสภาพเนี่ยโอ้โห สุดยอดนะครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube พาเพื่อนๆสมาชิกมาดู ไร่เมล่อนแล้วก็โฮมสเตย์ของคุณสมชายนะครับอยู่ที่ อำเภอวังสะพุงนะครับ ออกมาไม่ไม่เชิงนอกเมืองนะครับ นิดๆครับ
ในเมือง
ในเมืองเลยนะครับนะแต่ว่าบรรยากาศนี่คือจัดเป็นการจัดเป็นการทำให้กับเข้าตรงกับบรรยากาศ
ด้านหลังครับด้านหลัง
อย่างดีเลยนะครับผม ตรงนี้ก็มีโอ้นี่ไม่จำเป็นเลยพัดลมนี่ผมว่าไม่เปิดนี่ก็เย็นอากาศนี่สดชื่นมากเลยครับ
ช่วงนี้หน้าหนาวครับก็
เออนี่ครับนี่ไง เราตื่นออกมานี่เราออกมาโอ้กินบรรยากาศได้เลยนะครับเนี่ยฟิลมากเลยครับ
เด็กน้อยนอน
ตรงนี้ก็เป็นเด็กน้อยนอนเนาะ
ครับเด็กน้อยมันเพิ่งเมื่อวานเด็กมาชุดหนึ่ง
ใช่ไหมครับโอ้ อ้าวอันนี้มีคนนอนยังไม่ตื่นโอ้ตื่นไม่ใช่แล้ว <laughs> ผมนึกว่ามีคนนอนอยู่ โอ้นี่เออไปเรียบร้อยแล้วนะครับนักท่องเที่ยวของเราก็
ไม่มีคนครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
นั่น
ครับ ดูนี่เลยครับเนี่ยไฟเนี่ยครับโอ้โหนี่ นี่ถ้าเกิดเราไม่ชอบบรรยากาศลักษณะนี่ครับนี่เห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหนี่ มีหลายรูปแบบให้เราให้เราเลือกสรรได้เลยนะครับโอ้โหแบบ โอ้ สุดจะบรรยายครับผม tana on tour ครับเดี๋ยวเรามาดูชานตรงนี้เป็นชานนะครับเนาะ
หลังบ้านหลังบ้าน
เออระเบียงระเบียงหลังบ้านนะครับเนี่ย เราก็จะมองเห็นมุมวิวเฮาหลังบ้านเนาะ
เอาหลังบ้าน
โอ้มีนกบินด้วยนะครับบรรยากาศนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับ ธนาออนทัวร์กินเที่ยวนอน on YouTube นะครับผม ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่สมชายด้วยนะครับเนาะ
สมชาย
ที่พาเรามา มาดูกิจการมาดูโฮมสเตย์แล้วก็มา
ครับอยาก อยากได้พักผ่อน
ดูฟาร์มครับสำหรับใครที่อยากพักผ่อนหรือว่า relax หรือว่าอะไรต่างๆก็
จะรีแลกซ์ครับ relax relax ครับ
ผมว่าเหมาะที่สุดนะครับสำหรับในพื้นที่อำเภออำเภอวังสะพุงของเรานะครับเนาะ โอ้ครับเอายังไงต้องขอขอบพระคุณมากนะครับผม
ครับครับ
แล้วเราไว้ค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณคุณคุณสมชายด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณมาก โอ้สุดยอดสุดยอดมากครับนี่โฮมสเตย์เลยนะครับ
เอาฝากมาฝากแจ้งให้กับนี่หน่อยคลิป on on tour แกมา
ครับเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวลองมาดูว่าเลมอนมันจะ
ร่อน
เออเมล่อนอีกแล้วนะครับโอ้โหผมนี่ นี่เดี๋ยวเพื่อนจะ ปอกให้เราดูนะครับว่าจะเป็น ลักษณะไหนนะครับผมว่าจะหวานหอมกรอบหรือเปล่านะครับเมล่อนของสวนวังสะพุงนะครับ โอ้นี่ครับ
อันนี้สี
อันนี้ยังไม่สุกเนาะ
สุกแล้วครับสุกแล้ว
อ๋อนี่สุกแล้วใช่ไหมครับอ๋อมันจะเนื้อจะเป็นลักษณะนี้เนาะ
สุกแล้วอันนี้เนื้อเนื้อสีนะ อันนี้สี
โอ้นี่
สีส้ม สีส้ม
โอ้ สุดยอดเลยนะครับ นี่โอ้โหหอมมากเลยนะครับอืมหอมมากเอาลองชิมสัก
เอาช้อนมา
คำหน่อยครับเนี่ย โอ้โหนี่กลิ่นนี่โชยมาเลยนะครับความหอมของเมล่อน โอ้สุดยอดมากครับ อืม
แม่ปอกแน่ทั้งที่ฟัง
นี่แล้วก็เป็นการปอกให้ดูนะครับ
ปอกดูแล้วปอกกินเลย
สุดยอดจริงๆ ปอกกินเลยนะครับไม่ใช่ปอกดูนะครับ ก็สำหรับ
มีลูกเล็กลูกใหญ่
สมาชิกที่สนใจนะครับต้องการชอบรับประทาน เมล่อนนะครับก็เชิญได้เลยนะครับสวนคุณสมชายอยู่ ซอยเข้ามาตรงทางเข้า
เจ้าสัว
เจ้าสัวนะครับซอยด้านขวาของเจ้าสัวนะครับก็ มาจากภูเรือหรือมาจาก เชียงคานก็แวะได้นะครับ แวะแวะเที่ยวสวนนี้ก่อนนะครับผมผมแนะนำเลยว่าจุดนี้นี่น่าน่าที่จะเข้ามาดูน่าที่จะเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ มีโฮมสเตย์ด้วยนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่หาแหล่งพักไม่ได้ก็เข้ามาในวังสะพุงนี่ผมว่ามาจุดนี้นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่โอ้มีอะไรที่แบบว่าที่ผมยังนำเสนอไม่หมดนะครับนี่ยังมีอีกมากมายนะเพราะว่าเวลาเรามีจำกัด ครับ tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube นะครับ ก็ปอกโชว์เลย
ไม่ไม่บ่ต้องตัดออกนะครับ
เออก็
เทศจะตัดบ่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 
ฮะ
นี่ครับผมนี่โอ้สุดยอดนะครับผมครับยังไงขอขอบพระคุณมากนะครับเนาะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ
คุณชิมยังไงก็ว่า
ครับ
เอิญเอา
เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยววางไว้ก่อน
เอาเอา เอาสิเดียว หวานเลยอ่ะ
โอ้สุดยอดนะครับนี่ปลูกแล้วนะครับ
ขึ้นก็ขึ้นเนื้อก็ขึ้น
นี่ผมลองชิมแล้วครับว่าโอ้โหแบบ
หวาน
หอมหวานนะครับกลิ่นเหมือนแตงแต่ว่ามันจะหอมลึกๆเข้าไปนะครับมันจะหอมแบบ
หวานกรอบ
หอมแบบสุดยอดเลยนะครับ นี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม tana on tour กินเที่ยวนอน on YouTube ยังไงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็ขอขอบพระคุณสมาชิกที่ติดตามคลิปมากเลยนะครับผม จะจบหลายครั้งแล้วแต่ว่ามาจบตรงโต๊ะนี้แหละครับพอดีเลยคลิปนี้ โอ้ครับสุดยอดเลยครับ